อ่ะสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ วันนี้ครูนิดติดค้างวิชาหนึ่งไว้ก็คือวิชาภาษาอังกฤษที่จะให้ทำ
ครูครับวันนี้ทำหน้าไหนบ้างครับ
แบบฝึกหัดหน้าที่หก ห้าสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด นะคะอ่ะ ภาษาอังกฤษวันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือเรื่อง have have แปลว่าอะไรคะ ใครพอรู้บ้าง have แปลว่าอะไร have แปลว่า
โอเค
have แปลว่า มีนะคะ มี หรือกินก็ได้นะคะจะแปลว่ามีก็ได้ จะแปลว่ากินก็ได้นะคะ ถ้ากินก็จะใช้เป็นสำหรับมื้ออาหาร อย่างเช่น have breakfast have lunch have dinner อย่างนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะแปลว่ามีนะคะอ่ะมาดูนะคะ ตามหน้าที่ ห้าสิบสาม เลยนะ หน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ เขาแบ่งเป็นตารางมาให้ทั้งหมด สาม ช่องแบบนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ ก็คือประโยคบอกเล่านะคะ affirmative form นะคะ ก็คือเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าการใช้ have จะมีทั้งหมด สอง ตัว ก็คือมี have กับ has นะคะ have กับ has ต่างกันยังไง ต่างกันที่ประธานของประโยคนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ก็คือ he she it หรืออะไรก็ได้ที่เป็นหนึ่งอันหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างจะใช้ has h a s has อันนี้นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ พหูพจน์ได้แก่ I you we they แล้วก็อันอื่นที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายอันจะใช้ have นะคะ h a v e have เหล่านี้แปลว่ามีหมดเลย แต่ใช้เวลาใช้ต้องดูประธานของประโยคว่าประธานของประโยคเป็นอะไรแล้วใช้ต่างกันนะคะ อันนี้คือแบบฟอร์มของประโยคบอกเล่า ต่อไปประโยคปฏิเสธนะคะ จะใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะคะ โดยจะใช้คำว่า do not นะคะ do not ก็ได้นะคะ หรือใช้เป็นตัวย่อว่า don't ก็ได้นะคะ ถ้าประธาน I จะใช้ do not หรือใช้ don't ก็ได้นะคะ อย่างเช่น I do not have หรือ I don't have ก็ได้นะคะ ต่อไปประธาน he she it จะใช้ does not นะคะ ใช้คำว่า does not ก็ได้ หรือจะใช้คำว่า doesn't ซึ่งคำว่า doesn't มันเป็นตัวย่อของคำว่า does not นั่นเองนะคะ อืมนะคะ อย่างเช่น he does not have หรือ he doesn't have นะคะ ก็คือเขาผู้ชายไม่มีนั่นเองนะคะ ต่อไปประธาน we they หรือ you หรืออะไรที่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายอัน ก็จะใช้ do เป็นตัวเชื่อมนะคะ ตัวช่วย เอ่อ เป็น verb ช่วยนะคะ ก็ใช้คำว่า do not นะคะ หรือจะใช้ว่า don't ก็ได้นะคะ อย่างเช่น we do not have หรือ we don't have ก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นแบบฟอร์มของ question form ก็คือประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามจะใช้ do กับ does เข้ามาช่วย โดยจะใช้คำว่า do กับ does ก็คือต้นประโยคนะคะ โดยจะใช้อันเนี้ยเป็นตัวถามต้นประโยคแล้วก็เป็น ประธานของประโยคแล้วค่อยเป็นคำว่า have อย่างเช่น do I have นะคะ do I have แปลว่าฉันมีหรือไม่นะคะ do he have ก็คือเขา เอ้ย does he have นะคะ ก็คือเขามีหรือไม่ โดยการใช้ do กับใช้ does ก็ดูจากประธานของประโยคเหมือนกันนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ใช้ does หมดเลยนะคะ ส่วนประธานเป็นพหูพจน์ใช้ do นั่นเองนะคะ อย่างตัวยกตัวอย่างประธานเป็นเอกพจน์ก็คือ does he have ก็คือเขาผู้ชายมีหรือไม่ does she have เขาผู้หญิงมีหรือไม่ does it have มันมีหรือไม่นั่นเองนะคะอ่าส่วนยกตัวอย่างคำนามเป็นพหูพจน์อย่างเช่น do I have ฉันมีหรือไม่ do we have พวกเรามีหรือไม่ do you have คุณมีหรือไม่นั่นเองนะคะ อันนี้คือแบบฟอร์มที่มันเป็นประโยคคำถามอ่ะเปิดหน้าต่อไปค่ะ เปิดหน้าต่อไปนะคะ เป็น dialogue เป็นข้อความหรือ conversation ที่เขาพูดกันนะคะ อย่างเช่น A บอกว่า I have a bicycle I have a bicycle แปลว่าฉันมีรถจักรยาน a แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะอ่า bicycle แปลว่าจักรยานนะคะ ดังนั้นก็เลยแปลว่าฉันมีรถจักรยานหนึ่งคันนั่นเองนะคะ หรือแล้วก็ถามครับ
ครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าเร็วรีบเปิดเร็วออมสินหน้าห้าสิบสี่แล้วค่ะ อ่ะ แล้วก็ถามกลับต่อไปว่า do you have a bicycle do you have a bicycle แปลว่า แล้วคุณล่ะมีจักรยานหรือไม่นั่นเองนะคะ ก็คือถามกลับไปว่าฉันมีนะ แล้วคุณล่ะมีไหมก็คือถามว่า do you have a bicycle นะคะ B ก็เลยตอบไปว่า yes I do นะคะ ถาม do ตอบ do นะคะ ถามอะไรตอบแบบนั้นขึ้นต้นประโยคด้วย do ดังนั้นคำตอบรับก็จะเป็น I do นั่นเองนะคะ yes I do ก็คือใช่ฉันมี มีครับ มีค่ะ นั่นเองนะคะ A ก็เลยถามกลับไปว่า do you have a motorcycle Do you have a motorcycle แปลว่าคุณมอเตอร์ไซค์แปลว่ารถจักรยานยนต์หรือรถเครื่องหรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ Do you have a motorcycle แปลว่า แล้วคุณล่ะมีมอเตอร์ไซค์หรือไม่มีรถจักรยานยนต์หรือไม่นั่นเองนะคะ B ก็เลยตอบว่า no I don't no I don't don't นี้ย่อมาจากคำว่า do not ก็ได้นะคะ เออ มันย่อมาจากคำว่า do not แต่ฝรั่งมักจะใช้คำว่า don't เพื่อเป็นการรวบคำเพื่อให้พูดง่าย แล้วก็สั้นแล้วก็กระชับใจความนะคะ ก็คือ no I don't แปลว่าไม่มี ฉันไม่มีครับ ฉันไม่มีค่ะ นั่นเองนะคะ but I have a car แต่ฉันมีอะไร มีรถหนึ่งคันค่ะ แปลว่ารถยนต์นะคะ but แปลว่าแต่ but I have a car ก็เลยแปลว่า แต่ฉันมีรถยนต์หนึ่งคัน นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในช่องนี้เป็นช่องที่เขาแปลความหมายให้นะคะ อ่ะ อันแรกค่ะ affirmative แปลว่าประโยคประโยคบอกเล่านะคะ negative แปลว่ารูปประโยคปฏิเสธ question form ก็คือรูปประโยคคำถาม have แปลว่ามีหรือกิน I have ก็แปลว่าฉันมีหรือฉันกินก็ได้ค่ะ I do not have ก็คือฉันไม่มี ฉันไม่ได้กินนั่นเองนะคะ แล้วก็ do I have ฉันมีไหม but แปลว่าแต่นั่นเองนะคะ
งง
ไม่งงนะ อ่ะ ต่อไป dialogue สองค่ะ อยู่ท้ายหน้า ห้าสิบสี่ อ่ะ ดูตามนะ เอานิ้วชี้ตามไปนะคะ ที่ครูนิดพูดนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง A พูดกับ B ว่า how many brother do you have? How many how many แปลว่าเท่าไหร่นะคะ brother แปลว่าน้องชายหรือพี่ชายก็ได้นะคะ แปลว่าน้องชายหรือพี่ชายในครอบครัวก็ได้ Do you have ก็คือมี มีหรือเปล่า มีไหมนะคะ How many brother do you have ก็คือคุณนั้นมีพี่ชายหรือน้องชายทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะคะ B ก็เลยตอบ A ไปว่า I have two older brother. How about เอ้ย what about you? I have I have two older brother นะคะ older brother ก็แปล older อันนี้แปลว่าแก่กว่า แก่กว่า older brother ก็เลยแปลว่าพี่ชายนะคะ I have two older brother ก็แปลว่าฉันมีพี่ชายอยู่สองคน two แปลว่าสองนะคะอ่าฉันมีพี่ชายทั้งหมดสองคน
ผมก็เข้ามา
What about you? What about you เป็นการถามกลับในสิ่งที่เขาถามมา What about you ก็คือถามว่าแล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะนะคะ ก็คือถามว่าแล้วคุณล่ะมีไหมมีผู้ชายไหมนะคะ A ก็เลยตอบกลับไปว่า I have no brother. No แปลว่าอะไรคะ No แปลว่าไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่
I have no brother ก็แปลว่า ฉันมีไหมหรือฉันไม่มีนั่นเองนะคะ I have no brother ก็คือฉันไม่ได้มีพี่ชายหรือน้องชายเลยนะคะอ่าแล้วก็เลยถาม
อืม
B ต่อกลับไปว่า how many how many sister do you have? How many แปลว่าเท่าไหร่นะคะ sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนะคะ Do you have ก็คือมีไหมนะคะ How many sister do you have ก็เลยแปลว่า คุณแล้วคุณล่ะมีพี่สาวหรือน้องสาวเนี่ยกี่คนนะคะ มีเท่าไหร่มีกี่คน B ก็เลยตอบไปว่า I have one younger sister. I have one younger sister. Younger แปลว่าอ่อนกว่าเยาว์กว่านะคะ ดังนั้น younger sister ก็เลยแปลว่า พี่สาวหรือน้องสาวที่อ่อนกว่าก็คือแปลว่าน้องสาวนั่นเองนะคะ I have one ก็คือมีเท่าไหร่ มีอยู่หนึ่งคนที่เป็นน้องสาวนั่นเองก็เลยแปลว่าว่าฉันมีน้องสาวหนึ่งคนนะคะ
ครู สวัสดีค่ะ
ถาว่าไงคะ ทันไหมคุณนิดพูดเร็วไปหรือเปล่า เร็วไปใช่ไหมคุณนิดจะซอฟๆลงมานะอ่ะต่อไป dialogue three นะคะ หน้าห้าสิบห้าอ่ะ dialogue three นะคะ มี A กับ B พูดคุยกันอีกแล้ว อ่ะ A ถาม B ไปว่า What time do you have breakfast? What time do you have breakfast นะคะ What time What แปลว่าอะไร time แปลว่าเวลานะคะ ดังนั้น what time ก็เลยถามว่าประมาณว่ากี่โมง กี่โมงนะคะ what time ถามว่ากี่โมง do you ก็คือคุณนะคะ have breakfast ถ้า have ใช้กับอามื้ออาหาร อย่างเช่น breakfast แปลว่าอาหารเช้า have ตัวนี้จะไม่ได้แปลว่ามีนะคะ แต่จะแปลว่ากินนะคะ ดังนั้น have breakfast ก็เลยแปลว่ากินอาหารเช้านะคะ What time do you have breakfast ก็เลยจะแปลได้ว่าคุณเนี่ยกินอาหารเช้าตอนกี่โมงนะคะ B ก็เลยตอบไว้ว่า at six o'clock at six o'clock at ก็คือเวลานะคะ ใช้กับเวลานะคะ six ก็คืออะไร six คืออะไรคะ กี่โมง six
หก
อ่าหกโมงนะคะ
เวลาหกโมง
at six o'clock o'clock ก็คือเป็นหน่วยของเวลานะคะ ก็คือหกโมงตรงเลยก็คือบอกว่ากินเวลาหกโมงนะคะ แล้วก็ถามกลับว่า what about you? What about you แปลว่า แล้วคุณล่ะนะคะ กินกี่โมง ประมาณนี้นะคะเออ
แล้วคุณล่ะ
แล้วคุณล่ะกินกี่โมงนะคะ What about you? A ก็เลยตอบ B กลับไปว่า I have breakfast at six thirty นะคะ I have breakfast at six thirty นะคะ ก็คือฉันนะคะ have breakfast แปลว่ากิน กินอะไร อาหารเช้านะคะ at six ก็คือหกโมง thirty แปลว่าสามสิบนะคะ ก็เลยแปลว่าหกโมงสามสิบหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าหกโมงครึ่งนั่นเองนะคะ six thirty แปลว่าหกโมงสามสิบหรือหกโมงครึ่งนะคะอ่ะดังนั้น A ก็เลยตอบ B กลับไปว่า I have breakfast at six thirty แปลว่าฉันกินอาหารเช้าเวลาหกโมงครึ่งหกโมงนี้แปลว่าหกโมงเช้าหรือหกโมงเย็นคะอ่ะตอบหน่อยสิช่วยกันตอบหน่อย ตอบให้คุณนิดชื่นใจค่ะหกโมงเช้าหรือหกโมงเย็นดีคะ
หกโมงเช้า
เอ อเพราะเขาทำไมคะ เพราะเขากินอาหารเช้าใช่ไหมคะ ดังนั้น six thirty อันนี้ก็เลยแปลว่าหกโมงเช้านะ ไม่ได้แปลว่าหกโมงเย็นนะคะ เราจะไม่กินอาหารเช้ากันตอนเย็นนะคะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคนะคะ I have breakfast at six thirty ก็คือฉันกินอาหารเช้าเวลาหกโมงครึ่งก็คือหกโมงเช้านะคะหกโมงครึ่งนะคะอ้าวต่อไป
ของผมครับ
B ก็เลยถามไปว่า do you have For breakfast เอ้ย what do you have for breakfast? What do you have for breakfast? What แปลว่าอะไรนะคะ Do you ก็คือคุณนั่นเองนะคะ have ก็คือกินอะไรนะคะสำหรับมื้อเช้าก็คือถามว่าคุณกินอะไรในมื้อเช้านั่นเองนะคะ ก็คือมื้อเช้าเนี่ยคุณกินอะไรนะคะ What แปลว่าอะไรนะคะ What do you have for breakfast ก็คือคุณกินอะไรสำหรับอาหารเช้าหรือสำหรับมื้อเช้า A ก็เลยตอบไปว่า I have fried rice and egg. I have fried rice and egg นะคะ fried rice เนี่ยมันคือข้าวผัด fry ก็คือทอดใช่ไหมคะ rice ก็คือข้าว ข้าวเอาไปทอดก็คือข้าวเอาไปทำไมคะ เอาไปผัดในกระทะนั่นเองนะคะ Have เมื่อใช้กับอาหารจะไม่ได้แปลว่ามีนะคะ แต่จะแปลว่ากินนะคะ I have fried rice and egg. Egg ก็คือไข่นะคะ มี S หลายตัวแสดงว่าไข่กี่ฟอง ฟองเดียวหรือหลายฟอง
หลายฟอง
เออ หลายฟองแสดงว่าทำไมคะ
หลายฟอง
เขากินข้าวผัดกับไข่กี่ฟอง หลายฟองเลยนะคะ ไม่ได้บอกเออ
หลายฟอง
ไม่ได้บอกว่าหนึ่งฟองนะ เขากินข้าวผัดกับไข่หลายฟองนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการใช้คำที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูคำแรกค่ะ brother นะคะ พูดพร้อมกัน brother
Father.
อ่า brother แปลว่าพี่ชายก็ได้ แปลว่าน้องชายก็ได้นะคะบทต่อไป sister พูดค่ะ sister
Sister.
Sister.
อ่า sister นะคะ sister แปลว่าน้องสาวก็ได้หรือพี่สาวก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากจะบอกว่า sister คนนี้เป็นพี่สาวให้ใช้คำว่า elder นะคะ elder แปลว่าแก่กว่า แก่กว่า อย่างเช่น elder brother ก็แปลว่าพี่ชาย หรือ elder sister ก็เลยแปลว่าพี่สาวนะคะ ใช้ elder เพื่อให้รู้ว่าเขาอะแก่กว่า ดังนั้นอยากถ้าอยากจะระบุว่าเป็นพี่สาว ให้ใช้ elder sister หรือถ้าอยากจะระบุให้ว่าเป็นพี่ชายก็ใช้ elder brother นั่นเองนะคะ แต่ถ้าอยากจะบอกว่าเป็นคนที่อ่อนกว่าเรา ให้ใช้คำว่า younger younger นะคะ younger
Younger.
younger นะคะ younger แปลว่าอ่อนกว่านะคะ younger brother ก็เลยแปลว่าน้องชายนะคะ younger sister ก็เลยแปลว่าน้อง น้องสาวนั่นเองนะคะ ก็คือพี่สาวหรือน้องสาวที่อ่อนกว่าเราก็คือน้องสาวนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา อันนี้คือคำศัพท์นะที่ให้เราจำนะคะ อันแรกคือ have อ่ะ อ่านพร้อมกัน พูดตามครูนะ have breakfast
Have breakfast.
Have back.
เออแปลว่ากินอาหารเช้า อ่ะคำต่อไปพูดตามค่ะ have lunch.
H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 ave lunch.
เอ อ have lunch lunch แปลว่าอาหารเที่ยงนะคะ ก็คือแปลว่ากินอาหารเที่ยง อ่ะคำต่อไปพูดตามค่ะ have dinner.
Have dinner.
Have
Have dinner.
Have dinner.
อ่าแปลว่ากินอาหาร อาหารเย็นค่ะ อ่ะต่อไปคำต่อไปนะคะ fried rice.
Fried rice.
Fried rice
Fried rice.
แปลว่าข้าวผัดนั่นเองนะคะข้าวที่เอาไปทำไมคะ
ข้าวผัด
ลงกระทะก็คือเอาไปทอดทอดอยู่ในกระทะก็คือข้าวผัดนั่นเองนะคะอ่าต่อไป how many
How many?
อ่าพูดตามค่ะ how many
How many?
How many?
How many?
how many แปลว่าเท่าไหร่นะคะ หรือแปลว่ากี่ก็ได้ อย่างเช่น how many people ก็คือมีคนอยู่เท่าไหร่ หรือมีคนอยู่ทั้งหมดกี่คนนั่นเองนะคะแปลว่าเท่าไหร่ก็ได้ กี่ก็ได้ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ for
Four.
for for
Four.
for แปลว่าสำหรับนั่นเองนะคะสำหรับก็ได้หรือเพื่อก็ได้นะคะ
ก็ ว่า สำหรับสำหรับอันไหน
เพื่อก็ได้สำหรับก็ได้
ในในไหนไหน
อ่ะทีนี้เรามาทำงานของเรากันบ้างดีกว่า
เนี่ย
ต่อมาเปิดหน้าห้าสิบหกค่ะ ไปหยิบไม้บรรทัดมาให้พร้อม
ครับ
ครับ โอเค
หยิบแล้วครับ
ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแค่โยงเส้นนะคะ ดังนั้นหน้าที่ห้าสิบหกเนี่ยครูนิดจะเฉลยอยู่สักสองสามข้อ แล้วที่เหลือให้ทำเองได้ไหมคะ ได้เนาะ
ผม
โอเค
ได้
อ่ามาข้อแรกค่ะ ถามว่า do you have a bicycle แปลว่าอะไรคะ มีเครื่องหมายคำถามแบบนี้แสดงว่าเป็นประโยคคำ
คุณมีจักรยานไหม
คุณมีจักรยานไหม
คำถาม เออ แปลว่าคุณมี
คุณมีจักรยานไหม
รถจักรยานไหม ถูกต้องค่ะ โยงมาหา คุณมีรถจักรยานไหม
ครูครับ
ครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
เรียนหลัง
ได้ครับ
ครับครู
ครับ สวัสดีครับ อ่า ต่อไปค่ะ คำต่อไป คำที่สอง yes I do แปลว่าอะไรคะ
มีครับ
มีครับ
เออ มีครับ
มีครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งแล้วกัน Do you have a car?
คุณมีรถยนต์
Do you
คุณมี
ไหม
have a car?
รถยนต์ไหม
เออ car ตัวนี้แปลว่ารถยนต์
คุณมีรถยนต์ไหม
ดังนั้น do you have a car แปลว่าคุณมีรถยนต์ไหม
รถยนต์
รถยนต์ไหม
นั่นเองนะคะอืมส่วนที่เหลือ
ทำเอง
เก่งมากค่ะทำเองเนาะ โอเค อ่ะ ต่อไป หน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ ห้าสิบหกที่เหลือไปทำเองนะคะ ต่อไปครูไปหน้าห้าสิบเจ็ดต่อแล้วนะ อ่ะ ทีนี้หน้าห้าสิบเจ็ดเขาบอกว่าให้ translate to English ก็คือให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ ตัวแรก ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน ฉันคืออะไรคะ
I
I ใช่ไหมคะ มีก็คือ
have
have
ครับ
พี่ชายคืออะไรคะ จำได้ไหม พี่ชายคืออะไรนะ นี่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 ตัวนี้นี่ อะไรคะ either brother ใช่ไหมคะ ใช่ปะอ่ะ เปิดย้อนกลับไปแล้วขีดเส้นใต้เอาไว้ค่ะ either brother แปลว่าพี่ชายนะ เออ นะคะ อ่ะ ทีนี้ I have ใช่ไหมคะ พี่ชายก็คือ either brother หนึ่งคนก็ต้องเป็นอะไร One ใช่ไหมคะ
One.
แต่ต้องเอาตัวเลขไปใส่หน้าคำนามก็คือต้องเป็น I have one elder brother นะคะ
One either the
I have one elder brother นะคะ ข้อสองถามว่าคุณมีรถจักรยานยนต์ไหม รถจักรยานยนต์ก็คืออะไรคะ bicycle หรือ motorcycle คะ
รถมอเตอร์ไซค์
อ่ามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นประโยคอะไรคะ บอกเล่าปฏิเสธหรือคำถาม
คำถาม
อ่าคำถามนะคะดังนั้นต้องใช้อะไรขึ้นต้นประโยคคะ
คำถาม
ย้อนกลับไปหน้าห้าสิบสามค่ะเปิดหนังสือกลับไปย้อนกลับไปค่ะ
U U
ต้องใช้อะไรขึ้นต้นประโยคคะ
U
You do ใช่ไหมคะ D O do ใช่ไหมคะ เพราะว่า คำว่าคุณภาษาอังกฤษคือ you ใช่ไหมคะ verb ช่วยที่ใช้กับ you ก็คือต้องเป็น do you have ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าหัวเราะใส่คุณนิดแล้ว <laughs> ต้องเป็นอะไร do you have ใช่ไหมคะ มีรถจักรยานยนต์ก็คือ do you have a motorcycle นั่นเองนะคะ Do you have a motorcycle แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามข้างหลังประโยคให้คุณนิดด้วย
พูดไม่ทำอะไรไม่รู้ กูจะขึ้นได้
ข้อสามบอกว่าฉันกินอาหารเช้าเวลาเจ็ดโมง เจ็ดโมงนะคะ คำแรกก็คือฉัน ฉันก็คืออะไรคะ
ไอ
I ใช่ไหมคะ กินอาหารเช้าก็ใช้คำว่า have breakfast นะคะ have breakfast นะคะ เวลาก็คือ at นะคะ at เจ็ดโมง เจ็ด ภาษาอังกฤษคือ
เซเว่น
seven ค่ะ seven นะคะเอ่อ seven อะไร seven o'clock นั่นเองนะคะ ก็เลยแปลได้เต็มๆประโยคว่า I have breakfast at seven o'clock นะคะ
Seven o'clock.
ใช่ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ฉันกินอาหารเที่ยงเวลาเที่ยง นะคะ ฉันกินอาหารเที่ยงก็คืออาหารกลางวัน อาหารกลางวันก็คือ lunch ใช่ไหมคะ ดังนั้นฉันกินอาหารเที่ยงก็คือกินอาหารกลางวันจะพูดภาษาอังกฤษได้ว่าไง I ใช่ไหมคะ ประโยคฉันก็คือ I ใช่ไหมคะ กินอาหารเที่ยงก็คือ have lunch ใช่ไหมคะ เวลาเที่ยงก็คือ at เที่ยงภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า noon ค่ะ N O O N noon ที่แปลว่าเที่ยงหรือแปลว่ากลางวันนั่นเองนะคะ ก็เลยแปลว่า I have lunch at noon นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ฉันมีสุนัขสองตัวและแมวหนึ่งตัว ฉันมีก็คือ I อะไรคะ I อะไร
Have
I have ใช่ไหมคะ
ฉัน
สุนัขก็คือ
Dog
dog ใช่ไหม สุนัขสองตัวก็เป็น two
Dog Dog.
two dogs นะคะ two dogs ใส่ s ด้วยนะคะอ่า two dogs
แมวก็ cat
และก็คือ and ใช่ไหมคะ แมวหนึ่งตัว แมวภาษาอังกฤษคืออะไร
Yes.
cat ใช่ไหมคะหนึ่งตัวจะใช้คำว่า
Cat
one cat ก็ได้ หรือจะใช้คำว่า a cat ก็ได้นะคะอ่าดังนั้นก็เลยแปลว่า I have two dogs dog ต้องมี
Cat มี ด้วยเหรอ
s ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งตัว
นึกว่าจะเยอะ
and one cat นะคะ ก็คือและแมวหนึ่งตัว ใครจะเปลี่ยนคำว่า one เป็นคำว่า a ตัว a ตัวเดียวก็ได้นะคะ ถูกเหมือนกันนะคะ ดังนั้นใช้ได้สองแบบเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อข้างล่าง exercise ที่สามนะคะ find my name ก็คือให้หาชื่อของฉันนะคะ ชื่อของฉันจะซ่อนถูกซ่อนอยู่ในตัวภาษาอังกฤษนี้ ก็คือให้หาตัวที่มันทำไมกัน ครั้งที่แล้วทำไปแล้ว
เหมือนกัน
เออ ให้มันซ้ำกันนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูข้อแรกค่ะ ข้อแรก มีคำว่า brother มีคำว่า sister คือตัวอะไรซ้ำกันเนี่ย มันมีหลายตัวเลยนะคะ
R
มีตั้งแต่ตัวอะไร R ซ้ำกัน T ซ้ำกัน ใช่ไหมคะ E ซ้ำกัน ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูนี่ขอเอาเป็นตัวแรกนะ ก็คือตัว R นะคะ อ่ะ เป็น R อ่ะใส่ R ไป ขีดเส้นใต้ให้ครูนิดด้วยนะ
ไอ้วุฒิถึงครับ
นะคะ
ครูต้องขีดเส้นใต้ไหมอะตามที่ครู
ขีดขีดขีดให้ดู ขีดให้ดูด้วยครับ ใครจะขีดตรงนี้ก็ได้นะ หรือใครจะไปขีดตัวนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน
ที่ว่า
เฮ้ยอันนี้หนูทำเป็นครูถ้าเรียนครูจบยังอ่ะถ้าเรียนอันนี้เสร็จก็จบเลยใช่ไหมอ่ะ
จบแล้วค่ะ จบแล้วถ้าเรียนอันนี้เสร็จก็จบเลย วันนี้เรียนแค่อังกฤษอย่างเดียวค่ะ
วิชาเดียวเอง
ใช่ ก็คุณได้ติดไว้ใช้วิชาเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ อืมนี่แหละอันนี้แหละ อ่า ต่อไปข้อที่สองค่ะ I am in a rice and I in a egg ตัวอะไรเหมือนกัน
อุ้ย
มีตัวอะไรเหมือนกัน
ตัว ตัว E
อ่า มีตัว e เหมือนกันอ่ะขีดเส้นใต้ตัว e ไว้ค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะ แล้วก็ใส่ตัว e ลงไปในช่องที่สองค่ะ
ครูตัวอีหนูเขียนไม่ค่อยสวยเลยอะ
ค่ะ เอาให้สวย เอาให้สวย ขอสวยๆ เขียนสวยๆใช่ไหมนะ
โอเคเดี๋ยวจะทำ
เขียนภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกมองไม่เห็นนะ
โอเค
มองไม่รู้เรื่องนะ
โอเคโอ เคโอเค
อ่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ I am in lunch and in dinner
ครูคะหนูเขียนเสร็จแล้วนะคะ
อะไรตัวอะไรเหมือนกันคะ
ตัว N
อ่า ตัว N เหมือนกัน ดังนั้นใส่ N ค่ะ เริ่มทำงานแล้วเหรอ
หนูเสร็จแล้วนะครู
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่
เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
I am in four and I in forty ตัวอะไรเหมือนกัน
ตัว F
จริงๆตัว
ตัว F
F ก็ได้ค่ะ แต่อันเนี้ยถ้าดีมันต้องเป็นสระ ดังนั้นครูขอเป็นตัว O แทนนะคะ เขียนตัว O ตัว O
หนู
เพราะว่าตัว F มา มันอาจจะอ่านเป็นชื่อคนไม่ได้นะคะ มันจะกลายเป็นเลนฟูไปซะนะคะ อ่ะ และอันสุดท้ายค่ะ I am in noon and in clock ตัวอะไรเหมือนกันคะ
ตัว O
อ่า ตัว O เหมือนกันค่ะ
โอ
ก็ใส่ตัว O มา ดังนั้น my name is เขาชื่ออะไร ใครรู้บ้าง นี่ อ่านสองพยางค์ค่ะ R E N O O อ่านว่า เรนูค่ะ ใครก็ไม่รู้ชื่อเรนู อ่ะ นะคะ จบแล้ววันนี้ แล้วก็ข้างล่างนะคะ noon แปลว่าเที่ยงนะคะ ส่วน evening แปลว่าตอนเย็นหรือเวลาเย็นหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ
ครูคะ
อ่ะ วันนี้จบแล้ว
ออกเลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ใครเสร็จแล้วได้ออกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนเลย
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ